ค้างคาวบาเลนเซียจะเปิดบ้านเจอกับรองจ่าฝูงอย่างเซบีย่าบาเลนเซีย ยี่สิบแปด แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลมาดริดมา หนึ่งต่อสี่ นะครับปัญหาคือตัวหลักหลายคนเจ็บนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องโควิดด้วยครับคาร์ลอสโซลามักซิมิเลียโนโกเมสเอดาคอสตาพวกนี้ลงไม่ได้นะครับตัวหลักจะเป็นดานิเอลวาสกอนซาโลกูเอเดสครับยูนุสมูซากองหน้าอเมริกานะครับจะยืนกองหน้าฝั่งของเซบีย่า สี่สิบสี่ แต้มเป็นรองจ่าฝูงครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ นะครับลงเล่นในโกปาเดเรในเกมที่ต้องมาแข่งกันต่อนะครับก็ปรากฏว่าบุกไปแพ้เรอัลเบติสไป หนึ่งต่อสอง สภาพทีมก็ขาดหลายตัวครับเคซุสนาบาสซูโซเอริกลาเมล่ามีตัวไปเล่นทีมชาติแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับก็พวกมูเนียเอลฮัดดาดียูซุฟเอ็นเนเซรีครับแต่ว่าขุมกำลังที่เหลือก็ยังโอเคนะครับพวกอีวานราคิติชนารุปาปูโกเมสลูคัสโอกัมโปสราฟาเมียครับเกมแรกที่เจอกันเซบีย่าเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาเสมอเลยครับคือเซบีย่าเนี่ยนี่เป็นโอกาสที่ดีครับเอาง่ายๆตามหลังเรอัลมาดริดจ่าฝูงอยู่ห้าแต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะครับถ้าเซบีย่าชนะเกมนี้ได้จะไล่จี้เหลือสองคะแนนคือผมดูทรงแล้วเนี่ยเซบีย่าจริงๆก็ยังเล่นดีต่อเนื่องนะครับเอาง่ายๆเกมแพ้เบติสมันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยครับบรรยากาศอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วยังชอบที่เซบีย่าครับผมว่าเกมนี้มีแต้มแน่ไม่หนึ่งก็สามคะแนนนะครับเชียร์เซบีย่าไม่เสียเปรียบครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงชนะเชียร์เซบีย่านะครับ